สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ วันนี้นะคะ Channel by การได้อัปเดตกับทางธนาคารธกสนะคะว่าสินเชื่อ 10,000 บาทยังมีอยู่หรือเปล่าแล้วกู้แบบไหนกู้ง่ายหรือเปล่าที่สำคัญไม่เป็นสมาชิกธกสมีสิทธิ์กู้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาไขคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ หลายๆคนถามนะคะว่าสินเชื่อ 10,000 บาทฉุกเฉินของทางธกสนั้นยังมีอยู่หรือเปล่าค่ะคำตอบก็คือยังมีอยู่นะคะที่สำคัญไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกธกสก็สามารถยื่นกู้ 10,000 บาทฉุกเฉินกันได้เข้าไปดูนี่เลยค่ะเว็บไซต์ของทางธกสนะคะก็จะให้เข้าหน้านี้เลย ขั้นตอนของการลงทะเบียนนะคะเพื่อแสดงความประสงค์นะคะขอสินเชื่อนี่ข้างล่างจะเป็น Q&A ค่ะถามตอบเกี่ยวกับด้านสินเชื่อไวรัสโควิดนะคะหรือว่าสินเชื่อฉุกเฉินนั่นเองแล้วก็จะมีให้อ่าน2แบบนะคะสำหรับคนที่เป็นลูกค้าธกสที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือที่ไม่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะที่ไม่เป็นสมาชิกเลยก็จะยื่นกู้แบบไหนทั้งคู่เนี่ยจะต้องกู้ผ่านแอปพลิเคชัน Line ของทางธกสทั้งคู่เลยค่ะนี่แอด Line ตามนี้เลยค่ะ BAAC นะคะแล้วก็ Family ค่ะ Search ใน แอปพลิเคชัน Line ก็จะขึ้นนะคะจากนั้นก็กดเข้าไปกด เพิ่มเพื่อนค่ะแล้วจะมีขั้นตอนของการของในแอปพลิเคชันนะคะกดเข้าไปตามแอปพลิเคชันเลยเดี๋ยวเรามาสอนกันดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนที่เป็นสมาชิกของทางธกสกันก่อนนะคะเข้าไปที่ Line ค่ะแล้วก็โหลด BAAC Family นะคะตรงตามนี้เลยก็จะขึ้นLine แอปพลิเคชันของทางธกสขึ้นมาโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะกดเข้าไปทางแอปพลิเคชันค่ะเข้าไปกรอกข้อมูลบัตรประชาชนแล้วก็ยืนยันนะคะกรอก2ครั้งเพื่อเป็นการยืนยันนะคะจากนั้นค่ะบันทึกข้อมูลการขอสินเชื่อได้เลยเพราะว่าเลขบัตรประชาชนจะลิงก์อยู่แล้วนะคะจะรู้เลยว่าเป็นสมาชิกของทางธกสหรือไม่ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อเรียบร้อยนะคะว่าค่างวดเท่าไหร่อะไรยังไงก็บันทึกไว้นะคะจากนั้นตรวจสอบข้อมูลยืนยันการลงทะเบียนค่ะการลงทะเบียนก็จะเป็นภาษาไทยนะคะเพื่อนๆค่อยๆทำในนั้นก็จะมีค่อยๆให้กรอกไปนะคะไม่ต้องรีบค่ะและที่สำคัญนะคะข้อที่5ค่ะรอกำหนดนัดหมายจากทางธนาคารนะคะถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยจะง่ายหน่อยเพราะว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยจะโชว์ให้รู้เลยว่าข้อมูลมีอยู่แล้วนะคะข้อมูลเช่นข้อมูลอาชีพนะคะข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วที่เป็นสมาชิกธกสอยู่แล้วไม่ยุ่งยากนะก็กรอกไปตามนี้นะคะแล้วก็รอไม่เกิน3วันค่ะทางธนาคารก็จะโทรมานัดหมายนะคะว่าต้องเตรียมอะไรหรือไม่ต้องเตรียมอะไรแล้วก็ยังไงก็ฟังจากเจ้าหน้าที่แล้วก็เงินก็จะได้ไม่เกิน5วันก็ได้เงินค่ะรวมแล้วก็ไม่เกิน5วันนะคะในการได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะส่วนเรามาดูแบบที่2กันบ้างใครที่ไม่เป็นสมาชิกหรือว่าไม่ได้เป็นลูกค้าธกสเลยต้องทำอย่างไร สำหรับใครที่ไม่เป็นสมาชิกธกสนะคะหรือว่าไม่ได้เป็นลูกค้าธกสเลยก็เช่นกันค่ะเข้าไปที่ LINE เหมือนกันค่ะ BAAC Family นะคะ BAAC Family ค่ะจากนั้นนะคะโหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วใน LINE นะคะก็จะมีอันนี้ขึ้นมาค่ะเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลให้เราคลิกเข้าไปว่าขอสินเชื่อ 10,000 บาทฉุกเฉินโควิดนะคะจากนั้นให้กรอกข้อมูลบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะให้ครบก่อนทุกอย่างเลยก็จะมีการยืนยันตัวตนบันทึกข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็ใส่ให้ครบให้เรียบร้อยนะคะระบุข้อมูลที่ประกอบอาชีพแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันให้เรียบร้อยจะเยอะหน่อยนะคะจากนั้นบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการขอสินเชื่อและก็ค่างวดในการผ่อนชำระนะคะก็อ่านรายละเอียดแล้วก็กดยอมรับแล้วก็บันทึกข้อมูลไว้ก่อนนะคะเราถ่ายเก็บไว้จะได้รู้นะว่าค่างวดอะไรยังไงจากนั้นตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะค่อยๆกรอกค่อยๆเช็คแล้วก็ว่าข้อมูลเราให้เนี่ยครบถ้วนไหมเช่นหมายเลขโทรศัพท์นะคะแล้วก็ที่อยู่ที่มันตรงไหมดูดีๆเลยนะคะแล้วก็เลขบัตรประชาชนให้ตรงนะคะจากนั้นค่ะกดยืนยันเพื่อลงทะเบียนนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็รอการติดต่อกลับจากทางเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารนะคะที่จะติดต่อกลับมาว่าต้องเอกสารอะไรเพิ่มไหมหรือไม่ต้องหรืออะไรยังไงวันนัดหมายของทางธกสนะคะจากนั้นก็ไม่นานค่ะใช้เวลาไม่นานเช่นกันใช้เวลาเท่ากันแต่ว่าจะเยอะตรงที่ต้องกรอกเอกสารใหม่นะคะต้องกรอกในเนี่ยแหละค่ะในโทรศัพท์นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆกรอกนะคะใครที่ ไม่สันทัดเท่าไหร่เนี่ยก็ควรจะมีใครอยู่ข้างๆนะคะเช่นลูกหลานหรือยังไงเนี่ยคอยดูให้ดีๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะใช้เงินฉุกเฉินเนี่ยก็ไปขอกันได้ค่ะง่ายๆเลยไม่ต้องไปถึงธนาคารธกสนะคะทำเหมือนที่แอดมินบอกนี่แหละหรือว่าใครยังไม่เข้าใจก็โทรไปสอบถามได้ที่ 02-555-0555 ค่ะเป็นหมายเลขของทางธกสนะคะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่มีคำถามหรืออะไรยังไงก็ทิ้งท้ายกันไว้ในใต้คอมเมนต์ละกันว่าใครกู้ได้ใครกู้ไม่ได้บ้างหรือว่าขั้นตอนยุ่งยากหรืออะไรยังไงจะได้เพื่อนๆหลายคนเขาก็จะได้มาอ่านแล้วก็จะได้รู้นะคะส่วนใครที่ ยังไม่เคยทำก็ลองแล้วเดี๋ยวมาเป็นประสบการณ์เล่าให้กันฟังใครถามสอบถามอะไรสอบถามเลยเดี๋ยวแอดมินตอบให้นะคะรวมไปถึงในเพจด้วยเหมือนเดิมนะที่ Channel บายการยังเหมือนเดิมนะคะฝากเพจทางของ Channel บายการด้วยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะไปตอบคำถามในนั้นให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมิน ไปก่อนแล้วนะคะทิ้งท้ายกันไว้กับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาลงเพราะว่าหยุดไปนานเลย <laughs> ช่วงนี้นะคะวุ่นๆนิดนึงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะแล้วก็ฝากช่องอีการรีวิวด้วยใครที่อยากอีกดูหรือว่าฟังอีกแง่มุมของแอดมินว่าแอดมินตัวตนเป็นอย่างไรไปดูเลยค่ะว่ารีวิวจะเป็นอย่างไรรีวิวเครื่องล้างจานนี้มันจะขนาดไหนนะคะไปดูกันได้ค่ะสำหรับเหมือนเดิมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายก็สอบถามไปที่เพจนะคะชีวิตติดทนายได้เหมือนเดิมเลยสอบถามปัญหากฎหมายได้ทุกอย่างเลยนะคะฟรีค่ะสำหรับวันนี้แอดมินไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วมีหน้าฝนแถมมีมรสุมด้วยนะคะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
Dago Studio Production.